เรียกได้ว่าล่าสุดนะคะ นางเอกในตำนานชื่อดังค่ะ อย่างคุณกวางกมลชนกนะคะ นั้นก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกค่ะ ถึงอาการป่วยรุมเร้า ทั้งหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ที่ทนทุกข์ทรมานมากว่า 3 ปีนะคะ จนเธอนั้นเนี่ยต้องกล่าวว่าต้องกินยานอนหลับทุกวัน อีกทั้งเธอนั้นยังตรวจพบเนื้องอกค่ะ บริเวณปีกมดลูกและก็รังไข่อีกด้วย เรื่องราวบทสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากข่าวนี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของคุณกวางกมลชนกค่ะ นั้นก็ได้มาเปิดใจกลางรายการดังอย่างคุยแซบโชว์เนี่ยเป็นครั้งแรก ซึ่งพิธีกรนะคะก็ได้ถามถึงปัญหาสุขภาพโดยถามว่าพี่กวางเนี่ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท พี่กวางเนี่ยทนมาเกือบ3 ปีเลยเหรอ ซึ่งทางด้านคุณกวางนะคะก็ได้กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยทราบแล้วแล้วก็หาหมอทำ MRI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าเมื่อยจากการถ่ายละครปกตินานๆเล่นที แต่เล่นแล้วเยอะเล่นบทหนัก วันที่ไม่ถ่ายก็รับลูกส่งลูกกิจกรรมเยอะหลายอย่างก็ทนทนมา ก็นวดตอนแรกๆก็ปวดขาก่อนจากคนที่ไม่เคยนวดเลยเนี่ยกลายเป็นคนที่ติดนวด แล้วหมอนวดบอกว่าคุณกวางเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วบางคนคิดว่าโรคนี้ไม่อันตรายแต่จริงๆเนี่ยมันอันตรายมากถึงขั้นเดินไม่ได้ ซึ่งคุณกวางก็กล่าวว่าใช่ แล้วคิดดูถ้าเรานั่งรถนานๆเนี่ยมันมีท่าจำกัดเนี่ยเยอะมาก เราก็จะปวดเมื่อยมาก แล้วหลังๆเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเมื่อก่อนพี่รำละครได้หลังเนี่ยจะตรงแล้วแอนแต่ตอนนี้แอนไม่ได้เลย ซึ่งทางพิธีกรก็ถามต่อค่ะว่ามันอาจจะเกี่ยวไหมกับการที่ในอดีตเนี่ยพี่กวางเคยตกบันไดถึง2 ครั้ง ซึ่งคุณกวางกล่าวว่าจริงๆมันมากกว่านั้นเมื่อก่อนตอนอายุไม่มากเราเล่นละครสมบุกสมบัน ส่วนใหญ่พี่เล่นละครที่โดนกระทำแล้วยากจน คนจนเนี่ยมันลำบากอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอย ถูกตบต่างๆ เราก็สะสมในการกระแทกต่างๆนานามาเรื่อยๆ โดยเราเนี่ยไม่รู้ตัว แล้วเราเนี่ยชอบปีนต้นมะยมเก็บมะม่วงมีคนเตือนว่าพี่กวางดื้อ ต้องโทษตัวเองนะคะ เพราะตอนเด็กๆเนี่ยชอบเป็นเซียนกระโดดหนังยาง ป.4 เนี่ยกระโดดหนังยางคางแตกเลย เป็นอย่างนี้มันคงสะสมมาเรื่อยๆจนถ่ายละครเรื่องสุดท้ายที่พี่เล่นร้ายมากๆ จะรีบไปถ่ายละครใส่ส้นสูงเนี่ยแล้วมันลื่นตกบันไดหน้าบ้านมา5 ชั้น มากองอยู่ข้างล่างแล้วมันลุกไม่ขึ้น จุกหลังไปหมดเลือดไหลที่มือแต่ไปถ่ายละครต่อ เพราะกลัวจะไปไม่ทันบทเราก็เยอะเราต้องเล่นฉากแรก แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนจนกว่าจะหาย พี่ว่าอันนั้นน่ะน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่มันหนัก หลังจากนั้นค่ะพิธีกรก็ถามต่อว่าแล้วพี่กวางบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยพี่น็อตกับลูกๆเนี่ยดูแลยังไง ซึ่งคุณกวางกล่าวว่าเขาเคยชินกับพี่ว่าพี่เนี่ยไม่เป็นอะไร แล้วพี่ก็เหมือนไม่มีอะไรยังร่าเริงเล่นกีตาร์แต่รู้สึกว่ามันนั่งขยับบ่อย แล้วพี่ก็เลยบอกพี่น็อตแต่พี่ก็ยังหัวเราะอยู่ทุกคนก็บอกว่านี่หรอคนป่วย พี่มีความคิดว่าคนเราเนี่ยป่วยได้ทุกคน เวลาเราเจอเราเป็นอะไรเราก็รักษา ตอนนั้นหมอบอกว่าพี่เจอเนื้องอกในมดลูก ซึ่งถ่ายละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นไลน์นี่แหละ มันหลายอย่างมากบทก็เครียดมากปวดฉี่บ่อย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีเนื้องอกไม่ใหญ่ก่อนหน้านั้นเราตรวจทุกปี โดยเฉพาะเต้านมและก็มดลูก เรารู้แล้วว่ามีเนื้องอกในมดลูก แต่เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงที่อยู่ในวัยนี้ เดี๋ยวมันก็ฝ่อเมื่อประจำเดือนหมด แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่หมด มันเลยยังไม่ฝ่อเราเลยปล่อย เพราะมันทำอะไรไม่ได้ จนมันไปดันกระเพาะปัสสาวะ หมอบอกว่าถ้ามันไปดันกระเพาะปัสสาวะเนี่ย มันจะทำให้เราใช้ชีวิตลำบากนะ จะปวดท้องบ่อย 2 วันที่พี่ตัดสินใจไปผ่าเลย 4 เซน พอผ่ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องรับผลกระทบจากการผ่า เพราะมันมีผลกับพวกฮอร์โมน ซึ่งหลังจากนั้นค่ะ พิธีกรก็ถามต่อว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าเจอถุงน้ำในเต้านมด้วย ซึ่งคุณกวางกล่าวว่าอันนั้นน่ะเล็กๆจิ๋วๆถุงน้ำหลายถุงเลย แล้วก็หลายสิบปีมาแล้วมันดูไม่กลายพันธุ์หรือหน้าตาผิดปกติกรรมพันธุ์ไม่มีที่เป็นเนื้อร้าย พี่ว่าต้องฝ่อแล้วแหละคิดเอง เพราะตัดไปหมดแล้วทั้งนี้นะคะ หากคุณผู้ชมนะคะ อยากติดตามบทสัมภาษณ์ของคุณกวางกมลชนกนะคะ ก็สามารถติดตามชมได้ที่รายการคุยแซ่บโชว์ได้แบบเต็มๆเลยนะคะ